สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ นี่ต้นที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ซื้อมาแล้วก็ทำการปลูกด้วยเมล็ดนะครับนี่ ตอนนี้มีลูกแล้วนะครับ 2 ปีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไป นี่ ดำๆอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไปเพาะ เมล็ดอีกนะครับ เผื่อมี เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็จะเก็บ นี่ครับเมล็ด เลือกเก็บที่แก่หนามนะครับ เลือกเก็บที่แก่จัดๆนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับนี่สีมัน เปรี้ยวมากครับแต่มีประโยชน์นะครับ ก็ปีนี้ก็เริ่มติดนะครับมีอยู่ 3 ต้นนะครับ ต้นนี้ยังไม่ออก ผมจะเลือกเก็บนี่ครับ4ต้น5ต้นนี่ครับ ปลูกพร้อมๆกัน ก็จะเลือกเก็บแต่ลูกที่แก่ๆดำๆนะครับอันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ บางบ้านผมเห็นเขาปลูกเป็นรั้วนะครับ ปลูกเป็นรั้ว ปลูกเป็นรั้วนี่ไม่มีใครกล้าเข้าแน่นอนนะครับ ดูหนามซะก่อน โอ้หนาม แหลมแล้วก็คมมากนะครับ